แม่กำปองในหน้าหนาวเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางยอดนิยมที่ใครๆหลายคนก็จะมาเที่ยวกัน ด้วยบรรยากาศที่เย็นสบายวิวธรรมชาติที่สวยงาม ที่อยู่ในหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางหุบเขาในอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ทำให้ผู้คนหลั่งไหลมาเยือนโดยเฉพาะในช่วงปลายปีถึงต้นปี มาครั้งนี้นะคะ วรรณก็ได้มีสถานที่มาแนะนำสำหรับคนที่ต้องการจะมาในช่วงนี้ ช่วงปลายปีก็จะเป็นช่วงที่แม่กำปองสวยที่สุดแล้วค่ะสำหรับทริปนี้นะคะ วรรณก็ได้มีไปคาเฟ่เปิดใหม่ที่พักติดลำธารและที่สำคัญตอนนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับสายมูที่นักท่องเที่ยวนิยมมากัน มาตามคลิปนี้กันไปเลยค่ะ
วันนี้เรายังอยู่ที่แม่กำปองอยู่นะคะ แต่ตอนนี้เราก็เลยว่าจะไปไหว้พระกันสักหน่อยที่ม่อนกูเวรค่ะ เขาบอกว่าใครมาแม่กำปองเนี่ยจะต้องมาแวะที่ม่อนกูเวรด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศที่ม่อนกูเวรกัน แป๊บหนึ่งเราก็มาอยู่ที่ม่อนกูเวรกันค่ะ เรามาถึงเรียบร้อยแล้วสำหรับที่ม่อนกูเวรเนี่ยค่ะ ก็สำหรับใครที่มาทางโซนแม่กำปองเนี่ยแนะนำว่าอยากให้มาที่นี่ค่ะ ที่เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องอ่าสายมูสายมูอ่ะเขาจะมาที่นี่กันแล้วขึ้นชื่อเรื่องของความสำเร็จค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันก่อนเลย ที่นี่นะคะสำหรับท้าวเวสสุวรรณเขาก็มาถึงเลยเนี่ยเราจะมาไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณตรงนี้ก่อนเลยค่ะ ตรงนี้นะคะมาถึงจะอยู่ทางโซนด้านหน้าเลยค่ะ เขาก็จะมีตามป้ายตามหมายเลขให้บอกเลยเนี่ยค่ะที่หนึ่งเขียนชื่อลงใบแดงอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีกันว่าทำยังไงกันบ้างหลังจากเราผูกผ้าแดงเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาทำบุญผูกดวงปีเกิดกันก็จะมีตามปีนักษัตรอะค่ะโชติฉลูขาลเถาะแบบนี้ค่ะ ก็แต่ละด้านก็จะมีสาม สามนักษัตรให้ให้เลือกหาตามนักษัตรของเราแล้วก็มาไหว้กันนะคะ ห้องคันนี้เขาเรียกว่าพิธีปัดกระดาษสะเดาะเคราะห์ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงของวันจะได้เลขอะไร โอเคเราก็มาทานก๋วยเตี๋ยวริมน้ำกันค่ะ อันนี้ก็จะอยู่ด้านหลังนะคะ เดินเข้ามาด้านในหน่อย แล้วก็จะเป็นบรรยากาศแบบริมน้ำเลย นั่งห้อยขา หลังจากที่เราทำบุญกันเสร็จแล้วก็แนะนำแวะมาทานก๋วยเตี๋ยวทางด้านในนะคะ อันนี้ชามละสี่สิบบาทเท่านั้นเอง แล้วก็ได้บรรยากาศนั่งอยู่ริมน้ำแบบนี้เลย ได้ยินเสียงน้ำด้วย แล้วก็ในชุดทำบุญที่วันซื้อชุดใหญ่อะค่ะ ชุดหนึ่งร้อยห้าสิบบาท มันจะมีคูปองส่วนลดค่าก๋วยเตี๋ยวอยู่ยี่สิบบาทนะ โอเค ตอนนี้เราก็ทานก๋วยเตี๋ยวกันอิ่มแล้ว เดี๋ยวเราไปที่วังนาคาภุชงค์กันต่อค่ะ ที่นี่เขาก็ใครมาที่นี่เขาก็จะมาต่อที่นี่กันด้วยค่ะ ด้านในนะคะ แนะนำให้เดินเข้ามาค่ะ ก็จะมีพบกับองค์พญานาคองค์ใหญ่ มุนีภุชงค์นาคาธิบดีนะคะ ก็มากราบไหว้กันตรงนี้ร่มรื่นมากๆ พอเข้ามาแล้วได้ความแบบสงบร่มรื่นมากๆเลยค่ะ TRIP ZEED เราจะได้กล้องกลางวัน
หลังจากที่เราออกจากม่อนกูเวรมานะคะ เราจะเข้าไปที่หมู่บ้านแม่กำปอง เดี๋ยวเราจะแวะที่คาเฟ่เปิดใหม่หนึ่งที่ค่ะ
นี่เลยค่ะอาปาโฮมแอนด์คาเฟ่นะคะ เมื่อสักครู่นี้ถามเขามาคือที่เนี่ยเขาจะมีทั้งบริการห้องพัก แล้วก็ในส่วนของคาเฟ่ตรงนี้ใครอยากมาทานอาหารที่นี่ก็มีอาหารบริการด้วยนะคะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนคืออยู่ริมน้ำแบบนี้เลย นี่เลยค่ะ แล้วก็จะมีสะพานนะคะ ทางเดินเชื่อมจากทางด้านบนนะคะ ให้เราเดินเชื่อมมาถึงที่พักได้เลย เขาทำคาเฟ่ได้ดูเก๋มากเลยนะคะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ และแอบเห็นมีโต๊ะหนึ่งสามารถลงไปนั่งในน้ำได้เลยเหมือนเอาเท้าจุ่มน้ำอะค่ะ ที่นี่เจ๋งมาก นี่ตอนนี้มันเดินอยู่บนสะพานนะคะ ทุกคน แล้วก็ด้านล่างมันก็จะเป็นบรรยากาศแบบริมน้ำแบบนี้ อยากให้ดู เนี่ยค่ะ ตอนนี้มันอยู่บนสะพาน สะพานแบบนี้เลย นี่และฝั่งตรงข้ามของร้านนะคะ ก็สามารถเดินลงมานั่งเล่นชิงช้าแบบนี้ได้เลยมันก็จะก็จะเดินข้ามสะพานมาแล้วก็จะมีทางเดินเลาะๆมาค่ะ ทุกรถทุกคันที่ขึ้นลงที่นี่นะคะ เขาก็จะผ่าน ม่านน้ำตรงกลาง นี่รถกำลังลงมาเลย เหมือนเราอารมณ์แบบต้องขับลุยน้ำอะแต่แต่จริงๆเขามี มันมันปลอดภัยอยู่นะ เพราะว่าเหมือนฝั่งนู้นนะเขามีเนินกั้นอยู่ ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่เก๋ๆที่มีกิมมิคให้เราได้มาถ่ายรูปเล่นกันในที่แม่กำปองเลย วันถามเขาตอนที่วันสั่งอาหารนะคะ เขาบอกว่าที่เนี่ยเปิดมาได้ หกเจ็ด เดือนละ ก็เพิ่งเปิดภายในปีนี้เองก็ถือว่ายังมีความสดใหม่ของคาเฟ่อยู่ ส่วนด้านหลังของเขาจะมีที่พักด้วยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ได้เวลาแล้ว เดี๋ยวเราไปที่พักเรากันนะคะ วันนี้เราพักที่ฮิมดอยค่ะ ไป โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักเราแล้วนะคะ ที่พักเรานี่คือบรรยากาศติดถนนแบบนี้เลย แต่ด้านหลังของเราเป็นลำธารนะคะ ห้องที่วันพักวันนี้เป็นห้อง standard เลยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทเองนะคะ รวมอาหารเช้าให้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องที่เราพักกันเลยดีกว่าค่ะ ไป เสียงน้ำแบบไหลแล้วอากาศเย็น นี่เราพักห้องนี้เลยค่ะ โอ้ยด้านหน้ามีที่นั่งชิลๆด้วย ห้องนี้เลย นี่วันก็เพิ่งมาเห็นห้องเหมือนกันนะเนี่ย ห้องนี้เป็นห้อง standard ค่ะ ห้องเริ่มต้นของที่นี่เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาท ก็คือแบบมีห้องน้ำในตัว แล้วก็ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นวิวหมู่บ้าน แล้วก็ด้านล่างจะเป็นลำธาร เดี๋ยวเรา ที่เนี่ยติดลำธารเลย เดี๋ยวเราลงไปที่ลำธารกันด้วยค่ะ ตอนนี้วันพาทุกคนอ่ะ เดินลงมาด้านล่างค่ะ มาอยู่ติดริมลำธารเลย ได้ยินเสียงลำธารน้ำไหลไหม นี่ด้านหลังเลยค่ะ แล้วด้านหลังของวันให้ดูนะคะ นี่ที่ทุกคนเห็นนี้เลย นี่ก็คือฮิมดอยโฮมสเตย์ที่เราพักกันคืนนี้ค่ะ จะบอกว่าเป็นที่พักที่บรรยากาศดีมากๆ ได้ยินเสียงลำธารน้ำไหล ขนาดวันพักห้องด้านบนนะคะ ทุกคนด้านบนสุดเลยอ่ะ นี่แล้ววันพักอยู่ห้องโซนแบบด้านบนตรงนี้เลยนะคะ ยังได้ยินเสียงลำธารน้ำไหลเลยอะค่ะทุกคน แล้วนี่ก็ตรงนี้ก็จะมีไฮไลท์ก็คือเป็นสะพานข้ามแบบนี้ แล้วก็เราก็จะเห็นน้ำตก ไม่ใช่น้ำธาร ไม่ใช่น้ำตก เห็นลำธารแบบนี้เลยค่ะ นี่คือวันอยากจะอยู่ตรงนี้แบบยาวๆนานๆเลยแล้วแบบอากาศดีมากๆเลยนะคะ เข้ามาตรงนี้จะมีความเย็นแล้วก็ ความเย็นของไอน้ำอะค่ะ ขึ้นมาทำให้อากาศดีทั้งวัน มันเหมือนแบบได้กลิ่นธรรมชาติอะทุกคนเคยเป็นไหมเวลาเราไปน้ำตกหรือเราเข้าป่าเนี่ยมันจะมีกลิ่นป่ากลิ่นน้ำอย่างเงี้ยค่ะ คือที่เนี่ยมันได้ความเป็นไอธรรมชาติมากๆเลย ห้องแบบแนวโฮมสเตย์นะคะ ก็จะมีเปบ้านพักแล้วก็จะมีห้องหลายๆห้องอยู่ด้านบนนะคะ โอเค ก็เดี๋ยววันก็ให้ทุกคนดูบริเวณรอบๆตรงนี้ก่อน
โอเคค่ะ หลังจากเราเก็บข้าวของเข้าที่พักเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราออกไปเดินเล่นที่ถนนคนเดินที่แม่กำปองกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวเย็นที่นั่นกันด้วย แล้วก็ไปดูบรรยากาศว่าตอนนี้ถนนคนเดินแม่กำปองเป็นยังไงกันบ้าง
โอเคค่ะ เราก็มาอยู่ใจกลางที่แม่กำปองแล้วนะคะให้ดูด้านหลัง คือร้านแบบอาหารเยอะมาก อันนี้ร้านเก่าบะเฟือง ก็คือจะมีแบบร้านค้าร้านอาหารในนี้ เยอะจริงๆ ตื่นเต้นแบบคึกคืนมาก เราก็ต้องแบบว่าเดินหลบรถด้วยเช่นกันค่ะ นี่ค่ะ ร้านอาหาร คือร้านอาหารแบบเยอะ ร้านค้าร้านขาย นี่อันนี้ร้านประจำวันเลย ร้านขนมปัง ปิ้ง เห็ดย่าง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปให้สุดแล้วเราเดี๋ยวจะเดินย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งนี่นี่ร้านน้ำแม่กำปอง เย่ร้านนี้น่าเข้ามาก มีอาหารด้วย อาหารเขาน่ากินอยู่นะคะเนี่ย นี่ร้านสวยมาก หอมมาก หอมทุกสิ่งทุกอย่างที่เดินผ่าน ลูกชิ้นปิ้งไข่ปลา ไส้อั่วอะไรแบบนี้คือเยอะมาก แล้วก็ของซื้อของขายของฝากเสื้อผ้า นี่ค่ะ เราก็จะเดินมาใกล้จะสุดทางแล้ว นี่เห็นไหมคะ คนเยอะมาก ร้านขนมเด็กๆ อะไรก็ดูน่ากินไปหมดแล้วของซื้อของขายเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยววันไปเก็บภาพบรรยากาศของที่นี่มาฝากทุกคนกันดีกว่านะ เดี๋ยวไปเก็บภาพวิดีโอกว้างๆมาฝากทุกคนกัน นี่เลยค่ะมาแม่กำปองนะคะแล้วเวลามาหาอะไรทานร้านเนี้ยจะเป็นอีกหนึ่งร้านประจำที่วันมาทานและโชคดีมากมุมเนี้ยก็จะเป็นมุมประจำเลยที่วันได้นั่งนะคะแล้วก็มุมเนี้ยมันก็จะเห็นบรรยากาศร้านข้างๆแล้วก็ถนนหนทางต่างๆนะร้านนี้มีชื่อว่าร้านข้าวซอยกอยใจแม่กำปองค่ะอากาศหนาวๆอย่างนี้นะคะน้ำเก๊กฮวยมีฟองแบบวุ้นน่าจะดีมากๆเลยค่ะมาอากาศเย็นมากแล้วอ่ะ แล้วก็การได้มาที่นี่นะคะ เราก็จะได้เห็นเหมือนแบบโอ้โหจะบอกเลยว่าทุกคนมาที่นี่ถึงสายจัดเต็ม prop ต้องเต็มมากเลยคือชุดแต่ละคนนะคะ ทุกคนแบบคือเตรียม prop มาเพื่อถ่ายโดยเฉพาะเลยเพราะว่าที่เนี่ยถ่ายรูปออกมามุมไหนก็สวยทุกรูปเลยค่ะและร้านค้าร้านอาหารเพียบ แล้วอาหารที่วันสั่งมาวันนี้นะก็จะเป็นแบบ ชุดน้ำพริกอ่องผัดฟักแม้วผัก ฟักแม้วผัดน้ำมันหอยแล้วก็ส้มตำปูปลาร้านะคะหมดเนี่ยก็อยู่ประมาณไม่เกินห้าร้อยนะคะก็ได้แบบอาหารแล้วรสชาติคือดีมากคือมาทานอาหารร้านนี้ที่ไรนะไม่เคยผิดหวังเลยรอบที่แล้วมาทานน้ำเงี้ยวก็โอเคมากเลยนะน้ำเงี้ยวข้าวซอยอ่ะ ก็มาทานที่นี่ได้ค่ะใครชอบ แต่บรรยากาศร้านตรงข้ามก็แอบน่านั่งอยู่นะแค่วันก็เดินไปดูเมนูเขาแล้วล่ะแล้วก็พอดีร้านนู้นอ่ะมันมีคิวมันมีคิวก็เลยแบบอ่ะ แล้วด้วยความหิวข้าวก็เลยแบบงั้นเดี๋ยวขอมานั่งร้านเดิมร้านประจำที่เราเคยมานั่งละกันแล้วก็โชคดีว่ามุมเนี้ยว่างพอดีก็จะเป็นมุมประจำเลยที่วันต้องนั่งค่ะแล้วคือมาทานร้านเนี้ยก็คือไม่ผิดหวังอาหารเขาอร่อยจริงค่ะ นี่ค่ะวันก็ยังอยู่ที่แม่กำปองนะคะหลังจากที่เราทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ยวันก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศยามค่ำคืนที่นี่กันค่ะ โอ้คึกคืนมาก อืม โอ้กลิ่นมากอะนี่ร้านที่วันนั่งกินข้างบน ไปละวันจอดรถไปที่วัดเออใครมาเที่ยวที่แม่กำปองที่จอดรถเขามีหลากหลายนะคะแต่ว่าวันอ่ะที่จอดประจำเลยคือที่วัดเลยค่ะ โอเคไปแล้ว เช้ามานะคะ คือแบบสิ่งแรกที่ได้ยินเลยคือเสียงน้ำคือชัดมากๆเลย แล้วก็อากาศเย็นสบายไม่ต้องนอนเปิดพัดลมเลยค่ะทุกคน วันนี้นอนผ้าห่มสองชั้นเลยนะเอ่ออากาศตื่นเช้ามาก็ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า องศาค่ะ ประมาณนี้เลยประมาณหกโมงจะหกโมงเจ็ดโมงเช้า ก็เป็นยังไงกับบรรยากาศที่พักที่นี่เห็นแล้วชอบกันบ้างไหมคะ ถ้าเกิดชอบเนี่ยตามมาได้เลยนะคะ ที่นี่วันบอกว่าถือเป็นอีกหนึ่งที่พักที่เป็นโฮมสเตย์ที่แม่กำปองที่อยู่ติดริมลำธารแล้วก็บรรยากาศดีน่าพักมากๆเลยค่ะสำหรับอาหารเช้านะคะ ทุกคนที่นี่เขาจะเป็นแบบข้าวต้ม แล้วก็จะมีเป็นซาลาเปาให้นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะทานเป็นแบบอาหารเช้าสไตล์อเมริกันอย่างนี้อย่างอาหารเช้าแล้วก็ไข่กระทะแบบนี้ค่ะ ก็สามารถสั่งเพิ่มได้ด้วยนะ
หลังจากที่เราออกจากที่พักที่ฮิมดอยโฮมแม่กำปองแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะออกจากตัวแม่กำปองเนี่ย เดี๋ยวเราแวะคาเฟ่เก๋ๆอีกที่หนึ่งกันก่อนเลยค่ะ
และตอนนี้นะคะก่อนที่เราจะลงจากแม่กำปองค่ะ เราก็มาแวะคาเฟ่หนึ่งที่เป็นคาเฟ่เปิดใหม่ของที่นี่เลยนะคะ ที่นี่มีชื่อว่า Tea Story ค่ะ เขาสวยอลังการมาก ตอนที่วันขับรถผ่านขึ้นไปนะบอกโอ้คาเฟ่นี้สวยอลังและเห็นเพื่อนอ่ะ หลายคนรีวิวที่นี่มาแล้วแบบน่ามามากๆ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศด้านในร้านกันค่ะ ทุกคนเดินเข้ามาดูแบบอลังการใหญ่โตมากๆเลยนะคะ เขาน่าพักมากๆเลยค่ะ สวยงามมาก ดูด้านหลังเป็นที่พักที่เป็นแบบที่นี่นี่ที่พักอ่าคาเฟ่เขาเปิดแล้วนะคะ เขาเปิดเช้ามากที่มันมาเก้าโมงแล้วนะคะ เขาเปิดแล้ว เดี๋ยวไปถามเขาก่อนว่าเขาเปิดตั้งแต่กี่โมง ไปดูบรรยากาศด้านในก่อน ตั้งแต่ถ่ายรูปเข้ามายังไม่เจอ <laughs> ยังไม่เจอพนักงานเลยก็คือแบบ โอเค สวัสดีค่ะ อันนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงอะคะ
เปิดตั้งแต่แปดโมง
อ๋อ คาเฟ่คือเปิดตั้งแต่แปดโมงเลย อ๋อ อันนี้มันรวมกับของที่พักหรือแยกโซนกัน
อ่ารวมค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะอ่าแบ่งเป็นชั้นบนจะรองรับอ่าลูกค้าที่พัก
อ๋อ อ๋อ โอเค
อันนี้จะเป็นเรทราคาที่พักค่ะถ้าเป็นเดือนนี้จะอยู่ที่ตรงนี้ถ้าเป็นวันปกติอ่าตัวชมดาวตัวหลังเล็กจะอยู่ที่สามพันห้าค่ะแล้วก็ชมธารตรงนี้จะอยู่ที่สี่พันห้า
อ๋อ หลังเนี้ยเหรอคะสี่
ใช่ค่ะ
อ่าสี่พันห้าทุกคนตรงเนี้ยค่ะ ที่เห็นเหมือนรังนกใช่ไหมคะ อันนี้เป็นคอนเซปต์รังนกปะ
แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็อ่า Family เต็นท์จะอยู่ทางโค้งตรงนี้
อ๋อ อ๋อมี อันนี้ก็คือที่พักจะอยู่ล้อมรอบคาเฟ่เลยใช่ไหม
ใช่ ตัว Family เต็นท์จะมีทั้งในห้องแล้วก็ลานข้างนอกให้อ่ะกางเต็นท์
อ๋อ
แล้วก็มีตัว
โอเค
Family อ่า คือถ้าอันใหญ่สุด
ก็สำหรับที่นี่นะคะ Tea Story เนี่ยเขาก็มีทั้งในส่วนของคาเฟ่แล้วก็ในส่วนของที่พัก ในส่วนของคาเฟ่เนี่ยเรียกได้ว่าจะอยู่ตรงใจกลางที่พักเขาเลย แล้วเขาก็จะมีแบบที่พักเนี่ยล้อมรอบไปด้วยนะคะ ที่วันเห็นนี่วันก็เลยลองขอโบรชัวร์เขามาดูราคานะคะ จะบอกว่าช่วงหน้า low season เขาเนี่ยห้องพักที่เนี่ยเขาเริ่มต้นแค่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ห้องเขาว่ามีทั้งหมด สี่ room type ก็จะมีแบบ Standard Superior Family Tent แล้วก็ Family Suite นะคะ แล้วก็แบบเขาก็ดีไซน์ตรงนี้เป็นแบบสไตล์แบบรังนกเนอะเดินเข้ามาคือตรงนี้จะโดดเด่นมากคือเก๋เก๋มากๆเลย ซึ่งแบบมันชอบการดีไซน์แบบนี้ของเขามากเลยอะ เออห้องเขาก็ถือว่าแบบราคาโอเคเลย แล้วก็ที่พักเนี่ยเขาชื่อว่าที่พักแม่กำปอง คาเฟ่ชื่อว่า Tea Story แต่ที่พักชื่อว่าที่พักแม่กำปอง ห้องพักพร้อมอาหารเช้า ที่พักตกแต่งสไตล์บาหลี พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนี่เลยเขาก็จะเป็นแนวสไตล์บาหลีเลยนะคะ ส่วนเมนูเขาที่นี่เขาก็จะมีทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มอย่างเช้าเนี่ยวันทานอาหารเช้าที่ที่พักมาแล้วเนาะวันก็เลยมาสั่งกาแฟกินเขาอย่างตัวเนี้ยค่ะเอสเย็นเนี่ยแก้วร้อยสิบบาทส่วนตัวเนี้ยคาปูร้อนแปดสิบบาทนะคะแล้วเขาก็จะมีเมนู signature แล้วก็เมนูอาหารอีกหลากหลายเลยค่ะนี่อาหารแบบ เยอะแยะเลย เมนูอาหารเขาเออราคาอาหารก็ประมาณ ร้อยสองร้อยสามร้อยก็แล้วแต่เราจะสั่งเนาะอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้ก็ใครมาเที่ยวที่แม่กำปองแล้วไม่ได้พักที่นี่นะคะ ก็สามารถเข้ามาที่คาเฟ่ได้อย่างวันวันไม่ได้พักที่นี่ก็ มาแวะทานกาแฟช่วงเช้าๆที่นี่กันได้ แล้วก็ใครอยากจะมาหาอาหารอาหารทานก็มาทานที่นี่กันได้ มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยเด็กๆมาวิ่งเล่นถ่ายรูปมีปลาเยอะมาก และแต่ละจุดเขาก็จะมีบอกมีป้ายชื่อปลาบอกด้วยนะว่ามีชื่อปลาทองนี่มันเห็นนะมีปลาทองปลาพวงอะไรแบบเนี้ยแล้วเขาก็มีอาหารปลาจำหน่ายด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมให้กับครอบครัวมาเที่ยวที่นี่กันได้เลยค่ะโอเคค่ะสำหรับทริปแม่กำปอง วันก็คงต้องขอจบที่ Tea Story ที่คาเฟ่ที่นี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศของแม่กำปองทั้งหมดเลยเผื่อใครสนใจก็สามารถตามมาเที่ยวกันได้นะคะ แม่กำปองช่วงหน้าหนาวอากาศดีมากๆเลยค่ะ ช่วงเย็นก็คืออากาศเย็นสบายช่วงกลางคืนก็มีความเย็นนิดนึง อากาศที่วันมาช่วงที่วันได้เจอก็คืออยู่ที่ประมาณช่วงหัวค่ำนะคะ ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ องศา แล้วก็ช่วงดึกๆก็อยู่ประมาณ สิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อยู่ประมาณนี้เลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่พักที่ แม่กำปองเป็นอีกหนึ่งสถานที่เที่ยวที่ถือว่าบรรยากาศดีอากาศดี แล้วแม่กำปองเนี่ยมากี่ครั้งก็ไม่เคยเบื่อเลยนะคะ เพราะว่าวันชอบไลฟ์สไตล์การเป็นอยู่ของชาวบ้านที่นี่ชอบความเป็นแบบแม่กำปองอะค่ะ มันคือเอกลักษณ์มันคือว่า ความเป็นเสน่ห์ของเขา ก็ยังไงก็มาเที่ยวที่แม่กำปองกันได้นะคะ ใครดูคลิปแล้วก็ตามมาเที่ยวทุกที่ได้เลยที่วันไปมารับรองได้สถานที่ได้ รับรองว่าได้รูปสวยๆกลับกันไปแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะ วันก็คือต้องขอจบที่ Tea Story ละกัน และเดี๋ยววันจะลงไปที่ตัวเชียงใหม่แล้ว เดี๋ยวจะไปทำคลิปที่เชียงใหม่กันต่อค่ะ แล้วก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของเรานะคะ กด Subscribe ไว้ได้เลย แล้ววันก็ยังมีแฟนเพจ แล้วก็ยังมีช่องโซเชียลอื่นๆอีกหลายๆช่องที่ชื่อเดียวกัน ก็ฝากไปกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ไปดูคลิปเชียงใหม่กันด้วยนะคะ
แล้วนี่ก็เป็นท้ายคลิปแล้วนะคะสำหรับแม่กำปองก็คงจะต้องจบกันเท่านี้ เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปกันได้เลยนะคะ รับรองมีที่เที่ยวสวยๆมาฝากทุกคนกันแน่นอน